สวัสดีครับวันนี้เรามาดูพระกันที่โคราชนะครับคุณพี่ภรรยาบ่นนะครับว่าพระเต็มห้องไม่มีที่จะนอนเนาะคุณพี่ก็เลยทักไลน์มานะครับผมก็เลยวิ่งด่วนมาดูเปิดมา1,200เนาะก็จะเป็นหน้าพระบ้านๆผมก็เลยวิ่งมาดูคร่าวๆว่าอาจจะพอได้เสียเลยวิ่งมาดูนะครับลองดูหน้าพระทั้งหมดเพิ่งถึงเมื่อกี้เลยตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย กี่ทุ่มแล้วเนี่ยพี่
3 ทุ่ม 25
3 ทุ่ม 25ออกมาตั้งแต่4 โมงเย็นนะครับเพิ่งจะถึงนะโคราช5 ชั่วโมงกว่า เนี่ยแล้วมาถึงเลยหมู่บ้านอะไรโนนโพอะไรสักอย่างใช่ไหม
จอหอโนนโพ
โนนโพนี่คุณพี่เขาบอกออกกล้องได้
หลังตลาดจอหอบอกเขาเลย
หลังตลาดจอหอใช่ไหมพี่ ตอนนี้เราก็ดูไปส่วนหนึ่งแล้วแหละแต่ว่า บางทีคนที่พายเขามาช้าไง ขับรถชมวิวอยู่นั่นแหละ ผมมาตั้งนานแล้วโอ้โหผมก็เลยนั่งคัดพระไปพักใหญ่ๆแล้วครับ
มันจะไปสู้เบนได้ยังไงล่ะเบน60ชิบหายแล้ว105โลกมันยังเฉยอยู่เลย กระบะที่ตู้120นี่ก็โกงแล้ว
นี่เราคัดให้พี่เขาไปพักใหญ่ๆนะครับคัดไปประเมินราคาไปเดี๋ยวดูว่าพี่เขาจะได้ถึง1.2 ล้านหรือเลย1.2 ล้านหรือต่ำกว่า1.2 ล้านเดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับเดี๋ยวขอคัดไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็คัดได้มาประมาณสัก เลยครึ่งแล้วนะครับก็ ตรงเนี้ยนี่ มันจะเป็นแนวพระย่อยนะครับแล้วก็พระเก๊แต่ว่าบ้านนี้นะครับมี เหมือนพี่ก็จะดวงเฮงเนาะผมไปบ้านไหนก็เจอแต่ย่อยเก๊แล้วส่วนมากจะมีราคาแค่หลักพันนะครับมี เจริญพรบนพ่อคูณนะครับก็ประมาณสัก 20,000 บวกลบนะครับแล้วก็มีเตารีดนะครับทวดพิมพ์ A นะครับอันนี้ก็อยู่ประมาณสัก 200,000 นิดๆนะครับอันเนี้ยอยู่ในกรอบดูข้างนอกเหมือนพระเก๊พระสนามเห็นไหม เห็นชัดไหมเข้ามาดูชัดๆก็ได้เข้ามาดูบนมือผม นี่นะครับ เจริญพรกับเตารีด ผู้ทวดนะครับคู่นี้ก็ 200,000 กว่าบาทละอันนี้คือพี่เขาก็ยิ้มแล้วล่ะแต่ตีผมมา1.2 ล้าน <laughs> ตรงนี้คือย่อยเก๊ไปก็โหเยอะแล้วนะครับคือย่อยก็คือแบบ100 200 300อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันบางอย่างมันขายยากผมก็ไม่ได้คัดให้พี่เขาเนาะเดี๋ยวผมอันนี้คือพี่เขาจะตีเหมาทั้งหมดไงแต่ผมต้องหาพระที่มีราคาให้คุณพี่เขาก่อนแล้วก็จะค่อยมาประเมินว่าจะได้เท่าไหร่นะครับแต่ส่วนตรงนี้จะเป็นเนี่ยจะเป็นพระย่อยๆนี่พระแท้ทั้งนั้นเลยนะครับแต่มันจะเป็นพระย่อยที่ขายไม่ได้เห็นไหมเป็นพระแบบ แนวทำบุญกฐินพระป่าแนวแบบ บางทีปีลึกก็มีนะปี1 กว่า0 กว่าแต่ไม่เล่นก็มีครับมันอยู่ที่หลวงพ่อเนาะเนี่ยก็มีในกระปุกนี้อีกนี่ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันผมจะได้คลิปมันจะได้ไม่ยาวเนาะถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่าเราจะได้เสียงเท่าไหร่ไป ก็ดูไปดูมาหลอนพระทุกวันนะ พระเยอะจัด
ดูจนทิพตาเรายังว่าอยู่
เราคนอื่นเฮ้ยกลัวผีหลอนผีทุกวันนี้เดินไปหุ้ยปีละพระ อันนี้ปุกคำมันเนี่ยแต่ไม่กี่ตังค์
ถูกคำวังว่า
เมื่อก่อนพี่เขาอยู่ระยอง
โยมก็ได้บุทิศมา5 เหรียญเดียวให้ ไป
อันนี้ก็อันนี้ไงอันนี้ครับนี่มีอีกหนึ่งองค์นะครับ
เท
หลวงพ่อสุดวัดกาหลง ปี17อันนี้บล็อกซีนะครับอันนี้ก็อยู่ประมาณสัก20,000 กว่าบาทนะประมาณนี้นะ20,000 กว่าบาทนี่บล็อกซีอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อุ้ยก็ คือเนี่ยพระคุณพี่เขาจะผสมกันอย่างเงี้ยพี่พาตรงมาถ่ายดูนี่จะเป็นประมาณนี้นะ ผสมเต็มไปหมดเลยครับเน
ไม่รู้รุ่นไหนเป็นรุ่นี่ไหน
ย คือย่อยก็ย่อยไปเลย เก๊ก็เก๊ไปเลยอันไหนถ้ามันฟอร์มดูแบบเข้าตาเราก็จะหยิบมาส่องนะครับเพราะเราต้องประเมินราคาให้คุณพี่เขาเนาะ คุณพี่เขาบอกเอาเลยตั้งใจจะขายแล้วเดี๋ยวพาไปดูในห้องคุณพี่เขากันพี่เขาบอกว่าดูพระทั้งหมดอยู่ในห้องกันเนี่ยนี่เขาขนออกมารอกลางบ้านนะเขาขนออกมารอผมนะไอ้อันนี้ดูแล้วเขาขนออกมารอผมกลางบ้านนะ แบบโอ้โห ยังมีในห้องอีกนะเนี่ยยังไม่หมดเขาบอกกลางบ้านวางไม่พอ เนี่ยอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยก็อยู่ประมาณสัก2,000 บวกลบพอสุดว่ากลางลงเหมือนกัน เราดูไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ถ่ายทั้งหมดเนาะเพราะว่ามันจะยาวเพราะเนี่ยเราใช้เวลาเป็นหลายชั่วโมงเนาะเพราะพระเขาเยอะนะครับ แล้วพระพี่เขาเก็บแบบผสมกันหมดเลยคือเขาไม่ได้แยกไว้เลยว่าอันไหนหน้าอย่างเงี้ยคือเนี่ยคัดไปคัดมาเจอแท้เฉยอะไรเงี้ยครับ คัดไปจะมาเจอพอมีราคาผมก็จัดให้นะครับแต่ถ้ามันย่อยมากๆเราไม่ได้แยกให้นะคือพระแท้เขาก็เยอะแต่มันย่อยไง ย่อยคือมันเป็นพระแท้ที่ไม่มีราคาที่ยังไม่เล่นหากันบางทีหลวงพ่อเดียวกันแต่คนละพศเงี้ยพศนี้เล่นพศนี้ไม่เล่นบล็อกนี้เล่นบล็อกนี้ไม่เล่นมันก็ต้องแยกอีกนะครับมันหลากหลายหลวงพ่อ เราไปดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้าเจออะไรทีเด็ดเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีก
อันนี้
โอ้โหนี่มาอีกลังนึงแล้วครับ
ใส่ลัง ใส่ลังนี้นะ
มาอีกลังนึงแล้ว ห้องนอนพี่เขา
อะไรนะ นี่อีกนี่ที่ว่าเป็นพระเนื้อเก่าๆเป็น
ได้พี่เดี๋ยวผมดูให้
ตะกรุดเงินนี่หลวงปู่อะไรก็ไม่รู้
มา
รู้เอา เอ้ย
ตกใจนึกว่ายันตัวเล็กไม่ใช่
ไม่ใช่โอ้ทยันดวงเล็กก็
เดี๋ยวหมื่นก็หมื่นกว่า20,000เบเบตนั้น มาวางเลยพี่ นี่ครับเราดูมาเกือบจะหมดแล้วนะ เกือบจะหมดแล้วแล้วก็มีเนี่ยพวกนี้พี่เขาบางอย่างเขาบอกให้เราเอาไปด้วย ผมไม่รู้จะไปทำอะไรเลยเนี่ยแต่ก็เอาไปเลยก็ได้มั้ง เอามีที่ไว้ไหมมีรังเนาะวันนี้ใส่รังได้มั้งเล็กนี่ เดี๋ยวพวกนี้ผมต้องตีเหมานะครับแล้วก็ตรงนี้แล้วก็จะมีตรงนู้นเป็นพวกพระหลักร้อยที่คัดใส่รังไว้เนี่ยรังนู้นรังนู้น พักหลักหลายๆร้อยอย่างเงี้ยรวมๆกันรังนั้นหลายๆแสนแล้วนะรังนั้นรังเดียวอะ
อันนี้09ที่ผมแกะออกจากกรอบทองอันเนี้ย
09
ใช่ถึงใบสีให้ดู
โอ้โหพี่เก๋เลย
ใช่ไหมจับมา
หงิกเลยหงิกเลย
ยันอีกเลยใช่ไหม
เจดีฟ้า
เป็น
<laughs> อันนี้นี่เก๋นะครับนี่ 09บางขุนพรหม
มันต้องแดงใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่มันหลังมันเก๋เลย อันนี้ยังไม่มีอะไร
เก็บไว้มีศพ
นี่แต่ส่วนพระหลักๆก็คัดเอ๊ะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้มาจากไหน อันนี้ก็เด่นมา นี่ อันนี้คือพระแบบหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับอยู่ในนี้นี่อันนู้นหลักร้อยลังนู้นลังเก๊ะน้ำตาลอ่ะแต่อันนั้นกล่องนั้นมันบังทับอยู่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเยอะมาก หลังนี้ก็น่าจะเป็นแสนนะ น่าจะ 3-4 แสนได้มั้ง อันนี้ไม่มีพระหลักเลยนะครับแต่มันเป็นพระหลักร้อยที่ขายได้ นี่อยู่ในนี้ มีบานเลย คัดไว้เต็มเลยนี่ นี่นะครับนี่นะนี่ พระหลักหลายๆร้อยที่ขายได้นะครับเนี่ยอยู่ในนี้แล้วก็พวกนี้จะเป็นพระย่อยพระย่อยคือเป็นพระย่อยที่ขายไม่ได้และพระแท้ที่ขายไม่ได้แล้วก็เป็นพระเก๊นะครับนี่แล้วก็มันมีหลักแสนโผล่มาองค์หนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นไอ้นี่ของพี่เขาตอนนี้ก็ จะตีหนึ่งละนะครับตอนนี้ใกล้จะตีหนึ่งละ ก็เอาเรื่องอยู่ครับแต่ว่า หลังนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะ มาไม่เสียเที่ยวเหมือนบ้านบางบ้านเนาะ <laughs> วิ่งไม่ถึง5 นาทีเลยเข้าบ้านแล้วงงเต็กเลย <laughs> อันนี้พี่เขาเป็นคนอยู่เคยอยู่ชลบุรีมาก่อนครับพี่เขาอัธยาศัยดีมาก เดี๋ยวแล้วดูกันใกล้จะหมดแล้วล่ะ
เกือบแล้วนี่
พี่เขาขนมาให้หมดเลยอย่างเงี้ยเห็นปะพวกนี้มันเป็นพระที่เห็นปะเขาเรียกเป็นพระย่อยพระเก๊ผสมกันครับมันไม่มีราคา อย่างเงี้ยแต่คือพี่เขา เป็นคนที่ไม่ได้ปล่อยพระตอนแรกผมถามคำแรกเลยนะพี่เปิดแผงขายพระที่ไหนปะเนี่ย แต่พี่ก็บอกเปล่า สามารถจะหน้าไฟอะผมเชื่อเพราะว่าคัดไปคัดมามาเจอพระที่มีราคาเนี่ยถ้าเป็นพวกเซียนพระ ที่เขาเล่นพระกันอยู่แล้วเขาจะดูรู้เลยพวกนี้เฮ้ยพระกองนี่หว่าพระสนามนี่หว่าอะไรเงี้ยแต่คือผมไปนะครับถ้าผมดูแล้ว มันพอซื้อได้ขนาดพระสนามที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยผมก็ช่วยเหมาให้นะบางคนเฮ้ยพระเก๊มึงเหมาได้อะไรทีได้เป็นแสนแต่คือพี่เข้าใจว่า คือพระบางอย่างคนที่เขาทำอาชีพค้าขายพระเครื่องเป็นพ่อค้าพระเครื่องเขาเอาไปขายพระกองกันได้อะไรกันได้ผมก็เหมาแล้วก็ไปขายพวกนั้นนะครับเพราะว่าผมช่วยซื้อชาวบ้านที่เขาไม่รู้จะไปขายใครไม่มีใครเปิดรับแบบผมรับอยู่เจ้าเดียวนะแบบเนี้ยแต่คือถ้าพระแท้มีราคาผมก็ซื้อตามแบบตามหลักสากลทั่วไปเลยผมซื้อให้ตามราคาปัจจุบันอาจจะบางอย่างอาจจะถูกอาจจะแพงต้องอยู่ตามราคาปัจจุบันพระณชนิดนั้นนะตอนนั้นนะครับก็จะประมาณนี้ผมก็ซื้อให้ทุกอย่างนะครับ ซื้อหมดอะคือบางคนเขาถ้าเป็นเซียนทั่วไปเขาจะซื้อพระแท้ ที่มีราคา แต่ผมซื้อให้ทุกอย่างถ้าพระยอดพระเก๊ของผมคือต้องเหมาจริงๆแต่ถ้ามีราคาผมก็ซื้อให้เป็นชิ้นตามหลักสากลนะไม่ต้องห่วง คือพี่รู้พระไม่รู้พระไม่สำคัญบอกผมได้ผมไปให้ถึงบ้านแต่ต้องดูหน้าพระเป็นหลักนะพี่บอกก่อน ถ้าบางทีมันย่อยจะจัดก็ไม่ไหว บางคนบอกเฮ้ยไหนบอกซื้อถึงบ้านไงอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยดูดิมันไม่มีอะไรเห็นไหม
มามีแต่ในห้องนะ
นี่มันไม่มีอะไรเลยเห็นไหม
จะดู
มานี่มาเป็นโต๊ะเลย
เดี๋ยวดูเก็บนานไม่นานโอ๊ตดูแล้วกัน
เนี่ยคู่นี้น่าจะแพงที่สุดแล้วฮะ
เหลือแต่หวิงใช่ไหม
ดู โอ้โหฝุ่น
อันนี้เขาบอกหลวงปู่หมุนเนี่ยเอาให้มาลองดูดิเอา
หลวงปู่หมุน
ใช่
โอ้ยนี่ เดี๋ยวพี่พาดกลับถึงร้านพี่ใส่คอแล้วนับนะ หรือว่า
โอ้แค่นี้ก็เครื่องแล้วลูกพี่ไอ้เครื่องยังใหญ่แล้ว
ไม่ใช่ปู่หมุนนะ เนี่ยครับเห็นไหมใครเจอหน้าเสือแบบผมก็ต้องงงผมยังงงเลยมันมีมาได้ไงนะฮะ นี่ให้ดูนี่มานี่นะครับ ทองรีดนะครับมีพ่อสุดนะครับมี พ่อคูณ12นะครับเจริญพรบนพ่อคูณมีสุขใจปุหลิวนะครับมี17พ่อสุดนะครับมีพ่อตังคลิง แล้วก็มีหลวงพ่อสุดเอ๊ะพ่อตังคิงใช่ไหมใช่ดิ พ่อตังคิงถูกละพ่อตังคลิงพ่อสุดนะครับตรงนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ 200,000 กว่าครับ 200,000 300,000ประมาณ 300,000ได้ตอนนี้ประมาณ 300,000 300,000 นิดๆนะครับประมาณนะแล้วก็หลังนู้นก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก 400,000นะครับ 400,000แต่เนี่ยพาย่อยพระเก๊ที่เหลือเนี่ยจะได้ไม่กี่หมื่นหรอกนะครับคือว่าทำไมเยอะถึงได้ถูกคือมันเป็นพระแท้ที่ขายไม่ได้แล้วก็เป็นพระเก๊ผสมมาอย่างเงี้ยผมก็ต้องตีเหมานะครับที่ก็ไปจัดพี่เขาบอกว่าเห็นชอบจัด แบ่งปันทางบ้านคลิปทางบ้านอย่างเงี้ยที่ผมแบบให้ทีเยอะๆเงี้ยเนี่ยดูนะบทเนี่ยผมอาจจะซื้อหลักหลายๆหมื่นนะแต่ ถ้าเป็นผมขายอะเห็นไหมถุงหนึ่งอะ1,000อะประมาณ300 องค์200 องค์100 กว่าองค์เงี้ยมันเยอะบางทีอย่างเงี้ยมันผมก็ต้องไปแบ่งปันทางบ้านที่คนเขาไปขายพระกองตามตลาดนัดอะไรเงี้ยมีข้าวกินเป็นวันๆอันนี้ผมก็จะไปแบ่งปันอีกทีหนึ่งทางหน้าเพจนะครับผมแต่ถ้าส่วนอยากจะปล่อยพระผมก็ติดต่อมาแบบนี้ได้เดี๋ยวรอดูพี่เขาก่อนยังไม่เสร็จ อ๋อพี่เปิดอ๋อ
ใช่เนี่ยดูอ่าน
นี่ใบประกอบการค้าทะเบียนพาณิชย์
ศรีราชาใช่ใช่ใช่เนี่ย อย่าว่าผมโกหกเพราะว่ามันโกหกไม่ได้อะไรคนเราอะ
เชื่อพี่ใช่มันโกหกกันไม่ได้หรอกผมดูหน้าพระเป็นหลักแต่ถ้าผมไม่เจอเลยนี่ผมเชื่อพี่ยากมากเลยบอกตรง นี่นะครับ ยกออกมาอีกแล้วครับ
ในห้องหมดเลย
ยกออกมาอีกแล้ว
คิดว่าไม่มีคนน่ะ
โอ้ยพี่ นี่พี่เขายกออกมาอีกแล้วนะครับ หมดยังเนี่ยพี่ หมดยังเนี่ย
อย่าง
หมดแล้ว
โอ้โหนี่ห้องนอนเหรอ
ใช่
มีแต่ผ้า
พี่นอนกันยังไงอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็ดูดิก็ดูผมเก็บเลยเนี่ยหาว่าผม
โอ้โห
ไม่ได้
นี่พี่นอนกันอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้โหดูฝุ่นพระดิ โอ้โห
ก็แบบสุดๆอ่ะดูดิ
ดูดิครับอ๋อนี่คือที่นอน
ใช่เนี่ยที่น
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อนผมใส่ตู้แล้วเรียงตรงนี้เป็นกองแล้วก็ยัดใต้
กรอบรูปก็ไปใส่พระก็ไปใส่กรอบไว้
โอ้โหพี่ฝุ่นมัน
ใช่มันเข้าจมูกใช่
ใช่
ใช่เสียสุขภาพพี่
ที่ท
โอ้โหดูฝุ่นฟุ้งเลยอ่ะ
ำยากไงพระ
อือหือ
โต๊ะ
เชื่อเขาแล้วล่ะว่าเขาเก็บจริงๆไอ้ทุกผมเข้าไม่เห็นห้องเขาเหมือนกันครับโอ้โหสุดยอด โอ้โห ฝุ่นฟุ้งเลยพี่พาด นี่ครับคนดัง TikTok ขับรถนึกว่าขี่เต่าตายแล้ว อ่ะถ่ายแล้ว โอ้จะรั่วพี่พาดวะ
มันเป็นรูป
โอ้โห แต่อย่างนี้ไม่มีราคาเลยครับพี่พาดมาถ่ายดิ ไม่มีราคาอย่างนี้พี่ให้ผมหมดเลยเหรอ อันเนี้ยดูเอานะอ่ะพี่พาดกดมันจะมีกดถ่ายรูปหยิบเลยเอาเลยเอาไหนพี่หยิบเอาเถอะ
เอาไปหมดเลย แต่ ผมขอองค์นี้ไว้ก่อนได้ไหม เนี่ยแค่องค์เดียวนี่แหละ
กดถ่ายรูปตรงไหน
สยามเทวาธิราช
นี่ไงปุ่มนี้ไง
อ๋อ
ของสยามเนี่ย
นี่นะครับ ดูความหนาของฝุ่นนะ ดูนะ ว่าพี่เขาเก็บ ต้องเป็น10 ปีเลย
ถ้าใหม่เป็นเก่าเอ้ยจะเก่าเป็นใหม่ได้อะใหม่เป็นเก่า
ดูดิ ดูความหนาของฝุ่นนะฮะ ดูดิแบบโอ้โห แต่พระอย่างนี้ไม่มีราคาเลยครับเป็นพระย่อยเลยนะเนี่ยลองดู
ที่แท้ๆก็มีหลวงปู่เย็นอะไรอย่างเงี้ยแท้ๆใช่ใช่เข้าใจอยู่
แต่มันไม่มีราคาดิพี่ย่อย ดูฝุ่นนะครับนี่ดูฝุ่นนะดูดิดูดิหนาปูนซีเมนต์แล้วดูดิโอ้ย สุดยอด ไปเดี๋ยวเราไปดูที่เหลือก่อนเดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนจบราคาคุณพี่เขาปะ ความหนาของฝุ่นนะเอาให้ดู
เขาเก็บไว้จนไม่เห็นหน้าเห็นตาแล้ว
สุดๆอ่ะ โอ้โห ต้องใช้เครื่องไดไอซ์เป่าอ่ะ เก็บโคตรนาน โอ้โหนี่เป็นไงต้องมาถ่ายให้คนสัมภาษณ์เขาซะแล้ว อันนี้นะครับก็คุยกับคุณพี่เขาไว้นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 800,000 เนาะคุณพี่ขอ 850,000 นะครับ ตรงนู้นประมาณ 400,000 ตรงนี้ 300,000 พาย่อยเนี่ยมันจริงๆต้องเหมาแค่หลักหมื่นเลยนะมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันมีแต่แบบ จิปาถะนะครับจิปาถะ แล้วก็นี่อีก พระคุกฝุ่น
ไม่ใช่หนุมานพระ
<laughs> ไม่อนุมานนะพระคุกฝุ่น
หนุมานอยู่ในกรอบหมดแล้ว
อ่ะช่วยพี่เข้าไปเนาะ85นะพี่เนาะ
โอเคตามนั้น
โอเคเนาะเพราะว่ามันจะได้ เนาะ happy ไป เดี๋ยวผมก็ต้องไปกัดฟันสู้เอาข้างหน้า <laughs> โอเคครับก็จบดีลกับคุณพี่เขาได้เรียบร้อยนะครับ85นะครับก็ประมาณนี้ ใครมีอย่างเงี้ยอยากให้ผมไปถึงบ้านนะครับ ก็ถ่ายภาพรวมมาก่อนดูหน้าเสือคร่าวๆคือผมจะซูมดูว่าถ้ามันมีราคาดูแล้วได้เสียเงี้ยผมจะไปถ้าพี่จะประเมินราคามาก่อนก็ได้คร่าวๆหรือจะให้ผมไปประเมินหน้างานก็ได้
เอาเอ้ย เอาอะไรมาใส่ของเล่นเดี๋ยวลูกของเล่นเขาไม่เอาหรอกลูก
<laughs> อุ้ยพี่ไก่คู่นี้ต้องมีล้านฝ่าเสือไอ้คู่
ต้องเป็นทองคำเลยในร้าน
ก็ประมาณนี้นะครับอยากให้ผมไปถึงบ้านได้หรือจะถ้าจะส่งกล่องมาที่ร้านก็ได้เดี๋ยววันไหนถ้าผมแกะกล่องจะทำคลิปแกะกล่องให้ดูแล้วกันหรือจะวิ่งมาหาผมที่ร้านก็ได้นะครับ
หมดเลยเอาของเล่นให้เขา
คือถ้าสะดวกมายังไงได้หมดแต่ถ้าอยากให้ผมไปหาผมต้องดูว่าดูแล้วได้เสีย100,000 บาทขึ้นไปเนี่ยผมไปถึงหน้าบ้านแน่นอนนะคือติดต่อผมเข้ามาได้ตลอดเพจผมเนี่ยพระบ้านทั่วไทยสถิตนะครับ เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม 0983955890 นะครับ ID Line ผม @aot3865 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับแล้วก็ ร้านผมเนี่ยตั้งอยู่หมู่บ้านอีตินี่พาร์ค5หรือปักหมุดใน GPS ว่าพระบ้านทั่วไทยสัตหีบอย่าไปเขียนว่าโอ๊ตพระบ้านนะครับมันจะไปร้านเก่าผมนะครับต้องเขียนว่าพระบ้านทั่วไทยสัตหีบใช้ชื่อเพจพิมพ์ใน GPS ถึงร้านผมแน่นอนเปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนทุกๆวันยกเว้นวันที่ผมไปต่างจังหวัดแต่ก็จะมีคนเฝ้าอยู่ที่ร้านก็อยู่ประมาณสัก2 ทุ่มแต่ถ้าปกติผมจะอยู่ร้านทุกวันนะครับนอกจากจะมาเคสอย่างเงี้ยผมถึงจะ ไม่อยู่ร้านประมาณนี้แล้วกันก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก็ไป happy นะครับจบกันไปดีลกันไปคัดกันไปประมาณเกือบ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงแต่มันไม่มีอะไรมันลูกย่อยนะครับตรงนี้นะมันเลยคัดง่ายนะครับแต่ถ้ามันมีหลักๆปนมาเงี้ยพอมันดูแล้วเข้าตาเงี้ยก็ส่อง แท้ก็จ่ายก็จัดให้พี่เข้าไปแต่บางทีเราดูทุกวันนะพี่คนบางทีบอกเฮ้ยมึงไม่ส่องเลยเหรอเขี่ยอย่างเดียวแต่บางทีไม่พาย่อยมันไม่มีราคาเราไม่รู้จะส่องหาอะไรเงี้ยพี่บางทีเก๊แบบบวมๆอะไรเงี้ยมันก็ดูง่ายอะไรประมาณนี้แต่ถ้าไหนมันพอมีเปอร์เซ็นต์แท้และมีราคาเราค่อยส่องแล้วก็พิจารณาอีกทีว่าแท้หรือเปล่าแต่ถ้าสมมติซื้อแล้วผมเอากลับบ้านไปแล้ว พี่ใช้เงินได้เลยนะพี่ไม่ต้องมาประกันอะไรผมถ้าเก๊ผมก็รับผิดชอบตัวเองได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ้านโคราชสวัสดีครับ ใช่ดิจะไปไหนผมไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่ ผมจะเอาของไปลงลูกพี่ต้องทิ้งกุญแจไว้ผม
ผมอยู่ร้านนั่นแหละ
หรือพี่ก็หลับถ้าเกิดหลับก็บอกผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูดในนี่รอชิคเก้น
เอา โอ้เอาเป็นการเป็นงานดิลูกพี่ มึงร้องรับจ็อบไปเลยนะแบบนี้ ตายแบบนี้
เอ้ยผมไม่กลับเขาปักกันนะผมกลับอีกทางนึง
ผม โอ้โหทางนั้นทางโอ้โหพี่ก็รู้อยู่
อ๋อนี่คัตเตอร์พี่เหรอเนี่ย
คัตเตอร์ที่ลูกพี่ให้มันเล็กไงมันเล็กเห็นไหมการทำงานครับ
เป็นไงครับคุณประภาสครับ
ไม่มีลูกพี่ผมอยู่ไม่ได้แต่ถ้าเกิดไม่มีรามี่ผมอยู่ได้ครับ
ใช่ อ๋อไม่มีอะไรพี่ผมอยู่ได้ครับมันต้องอย่างนั้นพี่
คลิปเต็มลูกพี่ต้องปล่อยคลิปเต็มเลยครับ
ใช่แล้วไม่ใช่ก่อนจะถึงบ้านที่พระผมหายไปโยง
เฮ้ยไม่หายไม่หายไม่หาย
ตอนกี่องค์ตอนกี่องค์
ไม่ตอนไม่ตอนไม่ตอน
นี่ครับเดี๋ยวนี้ไปเป็นมือขายที่กระทิงลายแทนผมแล้วนะเนี่ยคุณประภาส